ปิ่น
โยม
ไอเด่น นี่ กูจะบ้า นี่มึงสองคนเป็นอะไรไป ฮะ นี่มึงมาแต่งตัวอะไรกันวะเนี่ย กูจะบอกให้มึงรู้นะ ไอเด่น กูคิดว่ามึงตายไปแล้วนะ แต่มึง เสือกไม่ตาย แล้วมาแต่งตัวเนี่ย ขอข้าวคนนู้นคนนี้เขากินเหรอ <laughs> กูขำอ่ะ จะบอกให้นะ ก่อนที่พ่อจะตาย พ่อเขาพูดกับกู ว่าคนที่จะเป็นหัวหน้าซ่องโจร มีคนเดียว ก็คือแม่ แล้วมึงดู มึงดูแม่ทำ กูให้ไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดดำเป็นหัวหน้าโจร ก็ไม่เชื่อกู กูบอกว่าพ่อบอกกูมา แต่ก็ไม่ทำ นี่มันอะไรกัน กูอยากจะรู้จังเลยฮะ มึงแต่งตัวแบบนี้มันได้ประโยชน์อะไรกับพวกมึงวะ
โยม
อ่ะเอามาดิ กูหิวข้าวพอดี กูจะกินข้าว และถ้ากูกินอิ่มแล้ว ไอ้เด่น เดือน มึงไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดดำแล้วไปออกปล้นกับกู
โยม หยุดสักทีเถอะ โยมทำแบบนี้ มันได้ประโยชน์อะไรเหรอ โยมรู้ไหม ทุกวันนี้ อาตมา หันหน้าพึ่งทางธรรม ตัดแล้วซึ่งทางโลก อาตมามาบวช บวชอยู่ที่นี่ อาตมาก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่าจะได้มาเจอโยมที่นี่เหมือนกัน เราเจอกันนะก็ดีแล้ว เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ วันนี้ อาตมา จะขอคุยกับโยมสักหน่อยนะ โยมรู้ไหม
พูดอะไรนะ
ทุกวันนี้อาตมา
คัน
พึ่งร่มกาสาวพัก ชีวิตอาตมามีความสุขดี ไม่ว่าจะกิน หรือว่าจะนอน อาตมาก็มีความสุข แล้วชีวิตของโยมล่ะ โยมมีความสุขดีไหม โยม โยมเป็นโจร โจร จะนอน ยังนอนหลับไม่เต็มตา เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวไง กลัวเจ้าทรัพย์ เจ้าทุกข์เขาจะตามมา จะกินข้าว ก็ยังกินไม่ทันเต็มอิ่ม ก็ต้องระแวงไปหมด กลัวเจ้าหน้าที่ เขาจะมาเอาชีวิตโยม แล้วความสุขมันอยู่ตรงไหนล่ะโยม โยมเห็นพ่อเราไหม โยมพ่อเราเป็นโจร จุดจบของโจรมีอยู่สองอย่างเท่านั้น ไม่ตายก็ติดคุก พ่อเรา เอาชีวิตเขามานับไม่ถ้วน สุดท้ายแล้ว พ่อเราก็ถูกเขาเอาชีวิตกลับไปเหมือนกัน พ่อเราได้ชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อแล้ว ไอ้คำที่โยมบอกกับอาตมาว่า พ่อสั่งเอาไว้ ก่อนที่ไม่พ่อจะอยู่บนโลกใบนี้แล้ว พ่อสั่งให้โยม มาเอาแม่ ไปเป็นคนดูแลซ่องโจร อาตมาขอถามโยมสักคำหนึ่งเถอะ โยมอยากเห็นแม่ ต้องพบจุดจบแบบพ่อเหรอ อาตมาเชื่อนะ ถ้าพ่อยังอยู่ เป็นไปไม่ได้เลย ที่พ่อ จะทนเห็นโยมมาไล่ฆ่าแม่แบบนี้ โยมรักพ่อ สิ่งที่โยมควรทำ คือทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อ ไม่ใช่มาบังคับ จะฆ่าคนที่เขารักแบบนี้ โยมรู้ไหม ผู้หญิงคนนี้ ที่โยมเรียกเขาว่าแม่ เขาเป็นคนสร้างอายุเกิดมา คำว่าแม่ คำนี้มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามกุศล เป็นประตูที่เปิด กำเนิดคน สาธุชนเรียก มาตุคาม คำว่าแม่นิวัต สวัสดิผล ปราดนิพนธ์อุประไมย เอาไว้หลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับโลก สายนาทีที่แน่ๆเรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียกแม่โพสพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ เรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเราเหลือกันอยู่แค่นี้แล้ว หยุดเถอะน้อง บวชอยู่กับอาตมาที่นี่ เพื่อส่งบุญให้พ่อเรา อยู่กับอาตมาที่นี่นะดาว อาตมาขอดาว แม่เจริญพรโยม เจริญพร
พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ ขอวอนพระพุทธองค์ช่วยปลดปลงไฟโลกี ขอวอนพระบารมีช่วยดับไฟในใจคน กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชนพุทธังสรณัง คัจฉา มิ กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชนพุทธังสรณัง คัจฉา มิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ไฟบลายกันที่ครอบงำในใจคน พาให้เวียนวนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำความชั่วร้าย สร้างความงมงายจนลุ่มหลง
ชนชาวไทยที่มีเมตตารี วอนบารมีเป็นที่พึ่งสูงส่ง
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธังสรณังคัจฉา ม
จงลงิมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
อาตมา ขออโหสิกรรม แล้วอนุโมทนาบุญด้วยนะ โจรกลับใจ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณเสียงปรบมือด้านหน้าเวที ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัย อย่าลืมนะครับพี่น้องสำหรับคืนวันพรุ่งนี้